Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร บาย อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศรวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับ PM สองจุดห้า นะคะ เพราะว่าจากหลักฐานงานวิจัยในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ค่อนข้างชัดเจนว่าการสูดดมฝุ่นจิ๋วเนี่ยนะคะ PM สองจุดห้า หรือว่าการสัมผัสกับฝุ่นเนี่ยเป็นระยะเวลานานๆนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องเนี่ยก็จะส่งผลต่อสุขภาพอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเราก็เริ่มเห็นนะคะจำนวนผู้ป่วยที่มาด้วยเรื่องของโรคทางระบบหายใจเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ซึ่งยังไม่นับรวมถึงผลกระทบระยะยาวนะคะ จากกลไกสำคัญของ PM สองจุดห้า เนี่ยก็คือเรื่องของการที่ทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบนะคะ โดยเฉพาะการอักเสบที่ต่อเนื่องยาวนานนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในการวิจัยใหม่ๆเนี่ยก็จะมุ่งเน้นนะคะไปในการที่จะหาผลิตภัณฑ์หรือการป้องกันนะคะที่อาจจะมีผลในเรื่องของการต้านการอักเสบจากฝุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาวิจัยที่พบว่าผู้ที่มีการบริโภคพืชผักเป็นประจำเนี่ยนะคะ ซึ่งในพืชผักเหล่านี้แน่นอนมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีสารที่ไปช่วยลดการอักเสบนะคะ ซึ่งการบริโภคพืชผักเหล่านี้เป็นประจำนะคะ ก็มีรายงานว่าส่งผลนะคะ ในเรื่องการทำงานของปอดเนี่ยน้อยกว่าในกรณีที่ไม่รับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยการรับประทานพืชผักโดยเฉพาะที่เป็นอินทรีย์เนี่ยก็จะมีความสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าช่วยเมนเทนการทำงานของปอดให้เป็นปกติมากที่สุดนะคะ ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยก็พบว่ามีงานวิจัยเกี่ยวกับยาธรณีสัณฑฆาตนะคะ ถ้าใครเคยฟังคลิปธรณีสัณฑฆาตเนี่ยก็จะทราบว่าเป็นยาตำรับแผนไทยนะคะ มีสมุนไพรอยู่หลายชนิดนะคะ ทั้งพริกไทย ดอกจัน กานพลู รากชะเอมนะคะ มีสรรพคุณที่ใช้ถ่ายพลดึกหรือว่าของเสียที่สะสมในร่างกายนะคะ ซึ่งการแพทย์แผนไทยก็บอกว่าถ้ามีของเสียในร่างกายเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เกิดลมที่คั่งค้างตามเส้น แล้วก็เกิดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ ที่เป็นในลักษณะของเรื้อรัง ซึ่งการศึกษาก่อนหน้าเนี่ยนะคะ ก็พบว่าส่วนประกอบในตำรับเนี้ยค่ะ ที่กล่าวไปแล้วไม่ว่าจะเป็นพริกไทย กานพลู ดอกจัน ชะเอมเทศ หรือเจตมูลเพลิงแดงเนี่ยนะคะ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบผ่านหลายกลไก แล้วจึงมีผู้สนใจนะคะ เป็นคณะผู้วิจัยจากวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ย เขาก็เลยสนใจว่า เอ๊ะ ถ้านำมาใช้ในแง่ของ อ่า การขับของเสียนะคะ แล้วก็งานวิจัยปัจจุบันที่พบว่ามีฤทธิ์ต้านการอักเสบเนี่ย ในผู้ที่สัมผัสกับ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มันจะช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ไหมนะคะ ก็เลย อ่า ทำการศึกษานำร่องในอาสาสมัครเพศชาย สิบห้า รายนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร โดยกลุ่มนี้ค่ะ เป็นกลุ่มที่ทำงานสัมผัสกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันนะคะ โดยช่วงที่มีการวิจัยเนี่ย เขาก็มีการวัดปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า พบว่าค่าเฉลี่ยเกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ซึ่งค่าดังกล่าวเนี่ยก็เข้าข่ายการที่ฝุ่นเนี่ยส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ อาสาสมัครที่คัดเข้ามาเนี่ยนอกเหนือจากมีการสัมผัสฝุ่นเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีการวัดตัวชี้วัดการอักเสบในเลือดสองค่านะคะ ก็คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา แล้วก็ อินเตอร์ลูคิน หก นะคะ โดยกลุ่มนี้ค่ะ สิบห้า คนเนี่ยจะต้องมีทั้งสองค่าเนี่ยอยู่ในปริมาณที่สูงกว่าเกณฑ์ปกตินะคะ แล้วก็ให้ยาธรณีสัณฑฆาตเนี่ยรับประทานขนาด เก้าร้อยหกสิบ มิลลิกรัมต่อวันเป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ ก็พบว่าค่าของสารบ่งชี้การอักเสบในเลือดเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ก็มีรายงานว่าผู้ป่วยบางรายเนี่ยมีการถ่ายอุจจาระกระปิบกระปอยนะคะ ซึ่งก็เป็นปกติของยาตำรับนี้นะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของยาระบายอยู่นะคะ ทีนี้พอเราเห็นงานวิจัยลักษณะนี้ค่ะ ก็อาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ แล้วในช่วง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เราควรจะรับประทานไหม มันจะช่วยลดการอักเสบ หรือการป้องกันผลกระทบในระยะยาวได้หรือไม่นะคะ ในความเห็นส่วนตัวเนี่ย การศึกษาเนี้ยค่ะ ยังเป็นการศึกษาเริ่มต้นนะคะ เป็นการศึกษาเปรียบเทียบผลของสารลดการอักเสบในเลือดก่อนและหลังนะคะ แต่ไม่มีกลุ่มเปรียบเทียบที่ไม่ได้ยานะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่ทำให้ค่าบ่งชี้การอักเสบลดลงเนี่ยนะคะ นอกเหนือจากยาแล้วก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆนะคะ ด้วยเพราะว่าไม่มีกลุ่มควบคุมนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราหวังจะมุ่งเอายาตัวเนี้ยค่ะมาใช้เพื่อลดการอักเสบจากฝุ่นจิ๋ว ณ ขณะนี้เนี่ยนะคะ ที่เพิ่งมีการศึกษาในคน สิบห้า คนและไม่มีกลุ่มควบคุมเนี่ยนะคะ น่าจะยังไม่เหมาะ แต่ว่าสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้นะคะ เช่น มีท้องผูกร่วมกับอาการปวดกล้ามเนื้อนะคะ หรือผังผืดเรื้อรังเนี่ยนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยก่อนหน้านี้เนี่ยว่าการใช้ยาเนี้ยค่ะ ก็ช่วยทำให้หลับดีขึ้นนะคะ เพราะว่ายาก็จะไปมีผล ลดของเสียที่ค้างๆในร่างกายนะคะ ก็จะไปลด เรื่องของ ลมนะคะที่คั่งค้างในร่างกายนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะในการใช้ยานี้ก็คือ ยาตำรับนี้มีส่วนผสมของพริกไทยที่อาจตีกับยากันชัก แล้วก็ยาที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดนะคะ รวมถึงเจตมูลเพลิงแดงเนี่ย ก็ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตรนะคะ ซึ่งเพื่อความปลอดภัยเนี่ยหากท่านยังมีคำถามนะคะว่า ยาตำรับนี้ควรจะใช้อย่างไรให้ปลอดภัยเนี่ยก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือเภสัชกรก่อนใช้นะคะ หรือว่าจะปรึกษาที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Herbal Heritage.